มึงก็เอามาทิ้งไว้เนี่ย
อร่อยเหลือเกิน มันช่างละมุนลิ้นเหลือเกิน รายการ ยังสู้ไม่ได้
เหรอ
ใช่อ่ะ แกฟังฉันก่อน
ครัวคุณต่อยครัวคุณต่อย
อ่ะ
พี่จ๋าเร็วๆสิจ๊ะ เร็วๆเข้าได้เวลาท่านพ่อจะกลับแล้ว
โอ๊ย
ทีหลังอย่าลืมอะไรแบบนี้อีกนะ
กูกินทีหลังจะเป็นกระสือไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
จะนรกไปไหนแล้ว ว้าย ไปแล้ว เดี๋ยวหยุดนะ เอ้ยไปแล้วนี่ โอ้เต็มปากเลย แต่คนนี้ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ นี่
เอาเลย
นาย อะไรเนี่ย
โอ้โห
ตายแล้วมาคนเดียวไม่พอ
ตัวเองก่อน
พาหมามาด้วย
นี่สูตรไม่ช่วยอะไรกูเลยใช่ไหมเนี่ย
หน้ามือกระสูตรไม่เข้ากันเลย
นี่ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ดูแล้วเป็นคนใช้แน่ๆเลย คนเป็นคนใช้ไปน้ำมาเดี๋ยวนี้เลย
ตาต่ำจริงเลย
นำชัยเคี้ยวแล้วกลืนก่อนไหม
พี่ ไปเอาน้ำมาสิกินแล้วจะได้ไปซะ
นี่ไงเตรียมมาแล้วเอาไปให้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ไป
เอาไปให้เลยกินให้เสร็จไปจะได้
เออ
โอ้นึกว่าทำบุญทำทานไปแล้วกัน
ไปไป เอ้าตายแล้ววันนี้เขาเล่นสงกรานต์กันแล้วเหรอ
ขอโทษ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอ้โหเปียกหมดเลยอ่ะ อ๋อลืมไปวันนี้สงกรานต์วันแรก
นี่นายสองคนรู้หรือเปล่า ว่าที่ตรงนี้น่ะ
หมดเลยกู
เป็นป่า ใช่ที่จัดเตรียมไว้ให้สำหรับท่านพ่อมหาหุ่นกี้
เราไปเลย ไปเลยเราไปเลย
เป็นใครมาจากไหนไม่มีมารยาทไร้การศึกษา
เดี๋ยวก่อน
ไปตายอดตายอยากมาจากไหนฮะอ๋อ ดูจากสภาพแล้วไม่แปลกเลย ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันสินะยืนไส้แห้งเชียว
เราไม่ได้กินข้าวมาหลายวันไส้จนแห้ง
ทำไมเดี๋ยว
แต่ชะลอยว่าแม่หล่อนเนี่ย
ทำไม
คงจะกินมากเกินไป กินมากแทนที่จะลงกระเพาะก็เปล่าแต่ไปลงที่หน้าบานเหมือนจานแบเลย
ปากเสีย คนเขาอุดมสมบูรณ์
หน้าบานเหมือนจานดาวเทียมเลย
รูปร่างแกไม่น่ามีตังค์เลย
ขอบคุณครับ
ชี้หน้าชี้ตา
เดี๋ยวก่อน จะบอกให้รู้
ไปจะเคืองมึงแล้ว
ไปว่าน้องเขา
ก่อนฉันจะบอกให้รู้
ถ่ายรูปแล้วลงเฟซหน้าเต็มเลย
ถ้ารู้จักว่าฉันนั้นเป็นใคร
เป็นใคร
แล้วเธอทั้งสามคนเนี่ยจะหนาว
อย่ามาชี้หน้านะ
จะบอกให้รู้ให้ได้ว่าเราทั้งสองคนเป็นลูกบุญธรรมของท่านพ่อมังมหาบุญกี้
บอกไปเลย อย่ามายิ้มอย่ามายิ้ม
เป็นแค่ลูกบุญธรรม
เฮ้ย เป็นลูกบุญธรรม
ถูกต้อง
เป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แอบอ้างหรือเปล่าใช่
ไม่ได้แอบอ้าง
ฉันจะแนะนำตัวให้เธอสองคนได้รู้จัก ฉันดาวดี ลูกสาวคนเดียวของท่านพ่อมหาหุ่นกี้
ใช่ รู้ไว้ซะด้วย
ลูกเลยเหรอ
นี่ เห็นสวยๆอย่างเงี้ยนะ จะแนะนำตัวให้รู้จักเหมือนกัน ฉันจะไม่ใช่คนอื่นคนไกล อยากจะรู้ไหมว่าฉันจะเป็นใคร
ต้องเป็นพี่สาวเขาแน่เลย
Oh no
ฮะ
ต่ำกว่านั้น
น้องสาว
Oh no มันเด็กไปต่ำกว่านั้น
หลาน
อ๋อไม่ใช่ต่ำกว่านั้นอีก
ฮะนี่ต่ำสุดแล้วนะ
ฮะมีต่ำกว่านั้นอีกต่ำกว่านั้นอีก
แม่ครัว
Oh no เฉลยแล้วนะ
อ่ะยอม
ขี้ข้าดาวดี
นั่งใกล้อะไรขนาดนั้นลูก
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอีนี่ยังว่าอยู่เลย
มึง ไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้ซะแล้วอะไรของมึงเนี่ย
โทษทีเถอะครับผมเสดมานคนนี้ตาต่ำเหมือนตาตุ่มมีตาหามีแววไม่ จริงๆแล้วมองรูปร่าง
ไม่ต้องว่าก็ได้
มองจากสกุลลุนชาติ
ฮะ
มองจากหน้าตาก็พอจะรู้
ผิวขาวอย่างกับกบต้ม
ฮะ
เป็นยังไงวะกบต้มอ่ะ
เดี๋ยวกูพาไปดูที่ตลาด
เออ
รูปร่างก็ดี
อยากเห็น
ผิวพรรณก็ดี
เขาชมกันเยอะ
หน้าตาก็สวยสมแล้วที่เป็นลูกของท่านพ่อมหาบุญกี้
เออ
ทั้งสวยสด
พูดอย่างนี้ค่อยน่าฟังหน่อย
งดงามงดแล้วซึ่งความงามใช่ไหม
ฮะ อะไรนะ พูดอะไรนะ
งดงามครับ
หาที่เปรียบไม่ได้หาที่เปรียบไม่ได้
หาที่เปรียบไม่ได้
แล้วไป
เปรียบเสมือนนางฟ้ามาจุติเลยนะ
พอแล้วไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้ เขาไม่บ้ายอหรอกนะน้องชัย <laughs> ว่าแต่ท่านค่ะ ดาวดีน่ะแปลกใจนะเป็นใครมาจากไหนกัน ทำไมท่านพ่อมาหาวุนกี้ถึงได้เมตตาในทั้งสองคนให้เป็นถึงลูกบุญธรรม
เป็นเพราะคุณงามความดีที่ข้าเสมานได้ทำ คุณหนูครับคุณหนูมีชื่ออะไรหรือครับ
ฉันชื่อดาวดีจ้ะ
ผมให้สัญญาถ้าคุณหนู
สัญญาว่าอะไร
เมตตากระผมเสมานคนนี้ รับรองว่า กระผมเสมานจะช่วยคุณหนูทุกอย่าง ไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้าน จะบีบจะนวดเสมานก็ทำได้
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ขอเพียงแต่ให้คุณหนูได้บอกมาเถอะครับ
เสด็จมาน น้อยๆหน่อยพูดกับเขาน่ะไม่ต้องทำตาเจ้าชู้ใส่ก็ได้นะ
เรื่องความเจ้าชู้เนี่ย
ไม่ต้องเลย
ไม่มีเลย
เอาว่า
คนสวย